วันนี้เราจะมาสอนวาดดวงตาที่สวยหล่อกันค่ะ โดยต้องบอกก่อนนะคะว่าคำว่าสวยกับคำว่าหล่อเนี่ยมันอยู่ก้ำกึ่งกันนะคะ โดยเราต้องดูบุคลิกโดยรวมของตัวละครว่าจะเอนไปทางไหนมากกว่า จะบ่งบอกแค่ดวงตาไม่ได้นะคะ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยดวงตาของคนที่มีบุคลิกที่ดูหล่อหรือดูสวยนะคะ ก็จะเป็นดวงตาที่เฉี่ยวคมค่ะ ดวงตาไม่โตมาก ดูแล้วรู้สึกโดนดึงดูดด้วยสายตานะคะ ซึ่งดวงตาของผู้หญิงเนี่ยก็จะแตกต่างจากดวงตาของผู้ชายตรงที่ว่าจะมีขนตาที่เยอะกว่านะคะ แล้วก็ดวงตาจะไม่เล็กเท่าของผู้ชายค่ะ จะมีความโตเล็กน้อย ตรงหัวตาเนี่ยก็จะเป็นลักษณะโค้งหม่นลงไปนะคะ จะไม่ได้ตัดตรงไปเลยนะคะ แล้วก็คิ้วเนี่ยก็จะไม่โก่งมากนะคะ จะเป็นคิ้วแบบค่อนข้างที่จะเกือบติดตาหน่อย ส่วนหางตานี่ก็ให้เชิดขึ้นไปเลยค่ะ พอเราได้โครงหน้าแบบนี้แล้ว เราก็เก็บเส้นให้เรียบร้อยค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ดวงตาที่เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว